ครับคุณผู้ชม ผลงาน น้ำแดงวันนี้ครับผมมาเทสหมายน้ำแดงที่สะพานพุทธยอดฟ้าครับผม ชุลมุนวุ่นวายครับ เบ็ดล้มเลยท่านผู้ชม นี่มีสาวๆโบกมือทักด้วย ฮัลโหล โมปินา ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆนานาเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านครับผม ก็วันนี้กลับมาพบกับผมเซียนแก้วเซราะกราวนะครับอีกครั้งที่ หมายแม่น้ำเจ้าพระยาครับวันนี้เรามาที่สะพานพระปกครับผม วันนี้ก็มาตามหาสายยูครับผมวันนี้คอนเทนต์ของเราตามหาสายยูน้ำแดงครับผม ก็เมื่อวานมีนานาส่ง ภาพไปให้ดูครับก็สายยูพ่อตะโกเข้าก็เซียนแก้วก็มาลองดูครับผม กับน้ำแดงของแรกของปีครับผม ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกของเซียนแก้วครับที่ได้มาเยือนฝั่ง สะพานพุทธสะพานพระปกครับผม ส่วน ที่ที่เซียนแก้วเคยตกประจำนั้นเขาก็ปิดทำการปรับปรุงครับผมเข้าไม่ได้ก็เลยมาทางใต้สะพานพระปกครับผม ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกับเซียนแก้วครับผม สำหรับเหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะมี นี่ครับ ร้อยมาลัยครับผมกับหัวเชื้อของ น้าต๋องไททันครับผมที่ส่งมาให้ครับผมเนี่ย ก็จะมีเหยื่อ เหยื่อหน้าดินก็มีครับผม แต่เราจะลองดูสองคันก่อนครับผมเพราะว่ากระแสน้ำแรงครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู สภาพหมายวันนี้ครับผม ครับนี่คือสภาพหมาย ที่เห็นนี้คือสะพานพระปกครับผม เลยไปฝั่งนู้นก็จะเป็นสะพานพุทธ นี่ครับ น้ำแรงมากเลยครับผม <laughs> ตะกั่วผมก็เล็กด้วย <laughs> ขนาด ประมาณสิบห้ากรัม <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียก เขตตรงนี้น่าจะเป็นปากคลองตลาดครับผม ฝั่งที่ผมอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับผมก็มีร่มไม้ร่มไรให้นั่ง ตกปลาก็มีนานามาตกปลามาแต่เช้าครับผมนี่ ก็เมื่อวานว่าได้สายยูไปเยอะ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับผม ของผมก็เอามาสี่ขันครับผม ตีหน้าดิน นี่เป็นตะกร้อหน้าดินครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้อยมาลัยนมปัง ตามหาสายยูครับผม ขอมารอลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากนานากันหรือเปล่าครับผม กับหมายแรกกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่สะพานพระปกเกล้าครับผม ที่เห็นรถเมล์วิ่งนี้ที่เรียกสะพานพระปกเกล้าครับผม เลยไปข้างหลังก็จะเป็นสะพานพุทธ วันนี้ไม่ได้เข้าจุดเดิมนะครับ เรา มาจุดใหม่ก็ข้ามฝั่งมาเลยครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวครับผม นี่วันอาทิตย์ก็จะมี จักรยานครับ โอ้ นี่มีสาวๆโบกมือทักด้วย <laughs> ฮัลโหล <laughs> โมปินา <laughs>
พี่พี่ระวังระวังระวังหน้าพี่
นี่ครับท่านผู้ชม แต้มแรก
เอาล้างดู
โอ้สายใหญ่เลยครับผม <laughs> กินฟาร์มเฮาส์โอ้โหนึกว่าเป็นสายยูซะแล้ว <laughs> แต้มแรกสวยๆครับผม ต่อท้ายลูกกัน นี่ครับท่านผู้ชม นับต้องมาก็จัดไปแล้วหนึ่งตัวครับผมเป็นตะโกก ตอนนี้เราย้ายหมายกันมาใหม่ครับผม มาตรงข้างๆโป๊ะครับผมว่าตรงนั้นมีเจ้าหน้าที่นี่ครับ ของเก็บขยะครับผมเขามาเก็บขยะ เราก็เลยต้องย้ายหนีกันมา <laughs> ก็มาลงตรงนี้ครับกับน้าบอยครับผม นะต้องมาก็จัดเลยครับโอ้โหเจ้าถิ่นเช็คอินก่อนพวกเลย <laughs> เราลุ้นกันต่อครับผม
มาทีหลังไม่ใหญ่กว่าเว้ย ทีหลังดังกว่าครับ
นี่ครับดาบอยมาอีกแล้วครับผม ตะโกกสายสวยๆอีกแล้วครับผมโอ้เซียนแก้วยังไม่ได้งัดเลย <laughs> แล้วครับท่านผู้ชม ดาบอยจัดอีกแล้วครับผม เป็นปลาอะไรครับผม
นกครับโอ้เอ้ยอยู่
สายยูเหรอ
อยู่ครับผม
นี่ สายยูครับตัวที่รอมาแล้วครับผม จะขึ้นจะขึ้น
อยู่ครับ
นี่ อยู่ไหม เอาอีกเหรอ
ไม่ขยะ
นี่ครับผมสายยูสายสวยๆครับผม อยู่ไหม เอาอีกแล้วครับผม เอ๊ะตะโกกอีกแล้ว <laughs> เย้ ครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับท่านผู้ชม ก็ยังเงียบอยู่ครับผมกับการเทสหมายสะพานพุทธครับผมหมายแม่น้ำเจ้าพระยาที่สะพานพุทธ สะพานพุทธกับสะพานพระปกครับอยู่ติดกันครับผมนี่ ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเป็นสะพานพระปกครับผม นี่ก็จะเป็นสะพานพุทธ กับน้ำแดงมาใหม่ๆครับผม ครั้งแรกของเซียนแก้วครับที่มา ตอนนี้ก็เรือขยะได้ออกไปหมดแล้วครับผมเรือที่เก็บขยะก็ ออกไปหมดแล้วก็น่าจะ คราวนี้น่าจะตีเบ็ดได้ง่ายขึ้นครับผม มารอลุ้นกันครับจากนี้ไปเราจะมีผลงานมาเพิ่มหรือเปล่าครับผม กับภารกิจตามหาสายอยู่ครับผม รอลุ้นกันครับนะนะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกับเซียนแก้วครับผม นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้กดมาแล้วนะครับผม
โอ้ยวันนั้นคนแรกตัวใหญ่กว่านี้อีก
โอ้ใสสวยเลยครับผม นี่เป็นเหยื่อหมักครับผม ไอ้กดเจ้าพญาครับผม เอาอีกแล้วท่านผู้ชม ปลาอะไรนะบอย เอานะบอยงัดมาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหปลาดุก มาอีกแล้ว โอ้ตรงนี้กินดีครับท่านผู้ชม เหมือนปลาจะอยู่อยู่ใต้โป๊ะนี้ครับ ปลาดุกใสสวยๆเลยครับผม ครับคุณผู้ชม ผลงาน น้ำแดงวันนี้ครับผมมาเทสหมายน้ำแดงที่สะพานพุทธยอดฟ้าครับผม อยู่กึ่งกลางกับสะพานพระปกครับผมก็จะมีสายอยู่ ทั้งตะโกกทั้งกดแล้วก็ ตะเพียนหางแดงครับผมกระเหหางแดงครับผม ก็ผลงานประมาณนี้ครับผม
เยี่ยม
ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของทริปในวันนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจเกษียณแก้วครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมที่ส่งเซียนแก้วมาจนถึง หนึ่งพัน ซับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆครับผมโอ้กว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน <laughs> สำหรับเซียนแก้วนะครับ <laughs> ก็เกือบเกือบสองปีเหมือนกัน <laughs> กว่าจะมาถึง หนึ่งพัน ซับ ก็วันนี้เป็นการมาเทส ไอ้น้ำแดง ครั้งแรกของเซียนแก้วครับผมน้ำแดงมาใหม่ครับที่สะพานพุทธ จุดที่เซียนแก้วอยู่นี่ก็ฝั่ง ฝั่งปากคลองตลาดครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธครับผมแล้วก็อีกฝั่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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  เอาเอาเอา ไม่ กำลัง เอาแล้วครับ กำลังจะปิดคลิปนะท่านผู้ชม เข้าพอดีเลยครับเอาให้นาต้องจัดการจัดการให้ครับผม ฮะ เข้าต่อ อยู่ไหม ปลายังอยู่นะ แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็กำลังจะปิดคลิปครับผมปลาเข้า น่าจะเป็นปลากดครับผมตีเหยื่อหมักไว้ครับผม แล้วก็เข้า น่าจะเข้าซอกหินครับเอาไม่ได้ครับผม ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกับเซียนแก้วครับผม ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ช่วยกดติดตาม ให้เซียนแก้วจนถึง หนึ่งพัน ซับครับผม ส่วนทริปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผม